อาจจะนั่งตรงนี้
ชอบอะไรรู้ไหม
ชอบอะไร
พี่ยังใช้น้ำหอมกลิ่นเดิมไม่เปลี่ยนเลย
ใช้มาเป็น10 ปีแล้ว
คือแบบ ปึ๊บปั๊บใช่เลยกลิ่นนี้อยู่ยาว ดีครับ
คอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเอง ครับ มันไม่ได้ภูมิใจแค่เขานะครับผมอันนี้คือภูมิใจกับตัวสิงเองด้วยอย่างหนึ่ง เพราะอะไรไหม เพราะว่า มันเป็นเครื่องการันตีว่า ผมมองใครไม่ผิดพลาด ตั้งแต่เราเริ่มทำงานด้วยกันผมจำได้ว่าคุณเคยบอกว่าความฝันของคุณคือการเป็นศิลปินการเป็นนักดนตรี
ครับ
คุณเป็นศิลปินคุณเป็นนักดนตรีแล้ว
ครับ
คุณบอกว่าคุณไม่มั่นใจว่าคุณสามารถเป็นพิธีกรได้ผมก็เคยพูดว่าสักวันหนึ่งจะมีพิธีกรชื่อ KristPerawat ถูกปะผมเคยพูดว่า
ครับใช่ใช่
ใช่ไหม คุณบอกว่าคุณอยากมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองผมก็เคยบอกว่าวันหนึ่งคุณจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเอง
ครับ
เป็นไง ผมพูดอะไรไม่เคยผิดพลาดเพราะงั้นผมก็มีสิทธิ์ที่จะภูมิใจในตัวของผมเหมือนกัน เดี๋ยวต่อไปนี้เรียกผมปรัชญาวาจาสิทธิ์นะครับ
นี่เป็นไง เอาแต่เรื่องจริงเรื่องจริงที่เขาพูดมาก็เป็นเรื่องจริงใช่ครับพี่สิงโตเขาก็เคยทำนายทายทักเอาไว้นะครับผมว่าอีกงานหนึ่งที่เหมาะกับพี่สิงห์มากคือหมอดูนะครับ ส่งไพ่ยิปซีได้เลยนะฮะ
ไม่ เฮ้ยผมไม่ได้พูดว่าซั่วผมมองเห็น potential ในแต่ละคนแล้วผมถึงกล้าพูด ถูกป่ะ เห็นผมพูดมั่วเหรอผมมั่วเว้ย
ไม่มั่วไม่มั่วไม่มั่วจริงจริงจริง มั่วอยู่อย่างเดียวคือบอกว่าผมเล่น ROV ดีนะฮะใช่ คือพยายามเล่นกับเขาให้ได้อยู่นะครับผมจริงๆที่ต้องบอกว่าพี่สิงโตเป็นคนที่หาตัวจับยากมากๆนะครับดีใจมากๆที่พี่ชายมาขึ้นเวทีกับผมนะ
นั่นแหละคุณทำลายแผนผมหมายถึงว่าที่ผมพูดไปแล้วหลายรอบว่าคุณทำลายแผนผม
ยังไงแผนแรกคืออะไรตอนแรกเล่าให้ฟังสิ
ย้ำอีกครั้งเลยแผนแรกคืออยากมาเป็นตากล้องอยากมาเป็นคนดู
ดูสิ ตำนาน ของ GMMTV หนึ่งในเสาหลักคุณจะมาเป็นตากล้อง
คุณจะเป็นตากล้องเขาแล้วอ่ะเพราะอะไรเพราะว่านี่คือคอนเสิร์ตเดี่ยวของคุณ
ใช่เวลาพี่สิงห์ถ่ายรูปให้ใครให้รับรู้ไว้เลยว่าเขารักคนนั้นครับโทษที
เดี๋ยว โอ้ ถ้างั้นผมก็หลายใจเหมือนกันนะผมรักคนเยอะเลยอ่ะ
อ้าวเรารักแบบพี่แบบน้องมีรักหลายแบบ
อ๋อ
อัปเดตหน่อยแฟนๆเขาไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้พูดคุยตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเรื่องบ้านเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
จะย้ายเข้าเมื่อไหร่
ยัง
อ่ะเอาเป็นว่าเรื่องบ้านน่ะเดี๋ยวย้ายเข้าไปนะหาวันเคลียร์วันให้ผมไปด้วยเดี๋ยวจะไปถล่มบ้านโอเคไหม
โอเค หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมชะงักอะไรกันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในหูว่ามาแล้วมาแล้ว
โอเค อ่ะคุยกันตรงนี้มันจะเบื่อฮะ
แล้วว่า พี่ดีอาร์โกรธพวกเราปะ
มาเลยมาเลยพี่มาครับมาครับมาครับไปฟังเรา
ครับ ผมขอโทษที่ไม่ได้สังเกตพี่โทษครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
พี่ขอโทษสิไม่เป็นไร เดินมาแบบสามชาติ